สวัสดีครับ คลิปสาธิตการใช้งานโปรแกรมบริหารจัดการฟิตเนส เวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชัน สี่จุดหก นะครับ สวัสดีครับ ตอบคำถามเกี่ยวกับ ที่ผู้สนใจลูกค้าถามมาบ่อยๆนะครับ ข้อที่หนึ่งเกี่ยวกับการ สร้างรหัสเอง ตัวอย่างเช่นต้องการสร้าง วี ไอ พี นะครับ รหัส วี ไอ พี หรือว่ารหัสที่ต้องการ กำหนดแตกต่างจากที่เคยตั้งเอาไว้นะครับ เราก็เริ่มจากการทำงานที่หน้าของทะเบียนสมาชิกนะครับ แล้วก็กดปุ่ม บวกก็คือการเพิ่มข้อมูล จากนั้นนะครับ ในช่องรหัสสมาชิกนะครับ ในช่องรหัสสมาชิก ถ้าปล่อยเป็นศูนย์ศูนย์หมายความว่ายังไงครับ ก็หมายความว่าโปรแกรมจะบวกหนึ่ง ให้อัตโนมัติตามที่เรา กำหนดไว้นะครับ หลังจากที่เรากดปุ่ม คราวนี้เราจะกำหนดเองนะครับ ตัวอย่างเช่น วี ไอ พี เก้าเก้าเก้า นะ เก้าสี่ตัวนะครับ เราก็กำหนดไปเลยนะครับ ตามที่เราต้องการ แล้วอย่าลืมตรงนี้ครับ ติ๊กถูกหัวข้อกำหนดรหัสเองนะครับ กำหนดรหัสเอง ใส่ชื่อ นะครับ คุณสมมตินะครับ ก็คืออย่างน้อยตัวสีน้ำเงินนะครับ รหัสสมาชิก ชื่อนามสกุล สถานะสมาชิก ลงทะเบียนเมื่อนะครับ เท่านี้ก็บันทึกได้แล้ว นะครับ บันทึก อันนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับการ ตั้งรหัส สมาชิกเอง ลองตรวจสอบนะครับ เมื่อกี้เรา สร้างไป วี ไอ พี เก้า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  นะครับ ก็มาแล้ว นะครับ คุณธวัชชัย คำถามต่อมานะครับ เกี่ยวกับ จะดูรายชื่อสมาชิก ที่ Active นะครับ ก็เข้ามาหัวข้อที่ ห้า บริหารจัดการข้อมูลสมาชิก นะครับ อันนี้ก็จะมีหน้าสำหรับ Active นะครับ แสดงข้อมูล Active ปัจจุบันมีกี่รายการทั้งหมดนะครับ แยกประเภทให้ดูเลย แล้วก็ สมาชิกที่จะหมดอายุเดือนนี้นะครับ อย่างตรงนี้ตัวอย่าง หกสิบสอง ราย นะครับ เราสามารถดูเดือนอื่น พศอื่นได้ เช่นกันย้อนหลังได้ สามารถพิมพ์ได้ด้วยนะครับว่า เดือนนี้ สมาชิกที่หมดอายุมีใครบ้างนะครับ ก็จะแสดงชื่อนามสกุล แล้วก็มีเบอร์โทรสำหรับ สมาชิกที่เราลงเบอร์โทรไว้เพื่อโทรติดตามสอบถามการต่ออายุนะครับ ในรายงานแสดงชื่อนามสกุล หมายเลขโทรศัพท์ แล้วก็ประเภทหรือแพ็กเกจที่สมัคร แล้วก็วันที่หมดอายุ นะครับ ประมาณนี้ ต่อมานะครับ กราฟสำหรับผู้บริหาร นะกราฟสำหรับผู้บริหาร ก็จะมี นี่ครับหกรายการในปัจจุบันนะครับ ก็เช่น ทะเบียนสมาชิกณปัจจุบัน นะครับ หมดอายุเดือนนี้นะครับ หกสิบสอง ราย สมาชิกที่ Active อยู่ สองร้อยสี่สิบเก้า รายการนะครับ เป็นสมาชิก สองร้อยสิบห้า คนนะครับ วันนี้สมัครใหม่ นะก็คือเมื่อกี้เราทำรายการสมัครใหม่หนึ่งราย นะครับ Year to date สมัครของปีนี้หนึ่งราย นะครับ ต่อมามาดูหัวข้อของเรื่องสถิติการลงเวลา สถิติการลงเวลา นะครับ เอาไว้ทำอะไรก็คือ ง่ายๆเลยก็คือ ในช่วงเวลาหนึ่งๆของแต่ละวันในแต่ละช่วง มีสมาชิกมาใช้บริการ ช่วงเวลาไหนมากที่สุด นะครับ มาใช้ช่วงเวลาไหนมากที่สุดนะครับ อย่างตัวอย่าง นะครับ ยี่สิบเจ็ด รายช่วง สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ ห้าโมงเย็นมากที่สุดนะครับ ช่วงอื่นก็ประปราย ทำให้เรารู้ได้ว่าควรจะจัด แพ็กเกจหรือเสริมอะไรยังไงในช่วงเวลาไหน นะครับ ฟีเจอร์ล่าสุดนะครับ เกี่ยวกับการเก็บ log ประวัติการทำงานในการแก้ไขข้อมูล หรือลบข้อมูล นะครับ จะแยกเป็นทะเบียนสมาชิกนะครับ การ สมัครสมาชิกหรือการขายสินค้า แล้วก็การลงเวลา ตรงนี้จะเก็บข้อมูล ไม่ว่าจะเป็น ผู้ใช้งานแต่ละคนเลย ว่าใครไปแก้ไขอะไรตรงไหน หรือลบรายการไหน นะครับ อาจจะเป็นว่ามีการรับสมัครสมาชิกไว้แล้วพิมพ์ใบเสร็จอะไรออกไปเรียบร้อยแล้ว แต่กลับมาแก้ไขข้อมูล หรือมาลบใบเสร็จออกนะครับ อันนี้จะขึ้นขึ้น ขึ้นแสดงอยู่ในนี้ และรายการไหนที่เป็นการลบนะครับ ก็สามารถที่จะนำกลับ นะครับนำข้อมูลที่ถูกลบแล้วนะกลับเข้าไปในระบบได้อีกครั้งหนึ่ง นะครับ ซึ่งเวอร์ชันเก่าจะไม่มีตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ฟีเจอร์ คร่าวๆของตัวใหม่ สี่จุดหก นะครับ ณ วันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ขอบคุณที่รับชมครับ ติดตามผลงานได้จาก Facebook นะครับ หากมีข้อสงสัยสามารถ แอดไลน์มาได้นะครับ สอบถามได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นลูกค้าก็สามารถสอบถามหรือปรึกษา หรือให้คำแนะนำกับผู้พัฒนาโปรแกรมได้นะครับ ขอบคุณครับ